สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสดา แชลแนลนะคะ วันนี้เรามีอาหารเช้ากันมีบ่าวต้นสตูดิโอนะคะ
มาครับ
ทานข้าวต้มนะคะ แล้วก็มีขนมปัง ขนมปังเราอยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวจะเอาใส่จานให้น้องนะคะ
ต้มครับเลี้ยงแซ่บครับ
เอานมหรือเอาไอ้นี่
อร่อยมากครับ
เอานมหรืออะไร
นมครับ ข้าวต้มครับ
นะคะบ่าวต้น
อืม
กินนมนะคะ แต่ป้าก็จะหยอดนมให้
หมดเลย
พอแล้ว
สวัสดีครับพี่เซอร์
น่าจะหมดคนละมั้ง นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ
พี่สมนึกครับ
อันนี้นะคะ อันนี้นะคะ ขนมปังให้ลูกชาย
โอ้ขอบคุณครับพี่นาย
ให้ลูกชาย
ได้
ลูกชายเรียกพี่ดานะคะ แสดงว่ายังไม่แก่เนาะ
ไม่แก่ไม่แก่
นี่นะคะ เป็นบรรยากาศของอ่ารีสอร์ทบ้านสิริกันนะคะ เกษตร อ่าผสมผสานเนาะ ดูบรรยากาศนะคะ
เป็นป้าแตนอยากเป็นป้าแตน อยากเป็น
นี่นะคะ ใช้เชือกนะคะทำเป็นชื่อนะคะ นี่เป็น แล้วก็มีแผ่นหินนะคะ ที่เป็นรูปต่างๆเนาะ มีน้องเป็ดด้วยนะคะ น้องเป็ด มีเป็ดตัวผู้นะคะ ที่รู้เป็นตัวผู้เพราะผูกโบนะคะ นี่เป็ดตัวเมียผูกผ้าพันคอนะ <laughs> นะ อันนี้ก็เป็นสวนดอก อันนี้เป็น เป็นต้นอะไรเนาะที่ใบมันเป็นสีสีสวยเนาะ ด้านล่างก็จะมีทางลงนะคะ อันนี้ก็เป็นร้านนะคะ เป็น รีสอร์ทน่าพักมากนะคะ ถ้าใครผ่านมาทางนี้นะคะ ก็มาได้เลยนะคะ ปักหมุดเลยบ้านสิริกันนะคะ ด้านล่างก็จะมีทางลงไปอีกนะคะ ก็จะมีที่พักอยู่ด้านล่างตรงนี้หรือเปล่า เดี๋ยวป้าลงไปดูนะ ป้ายังไม่ได้มาตรงนี้นะคะ เมื่อเช้ายังไม่ได้มาเนาะ อ๋อกำลังก่อสร้างเพิ่มขึ้นนะคะ แสดงว่า กิจการเริ่มดีนะคะ มีช่างมาทำงานนะคะ ต่อห้องเพิ่มอีกสองห้องนะคะ โอ้โห สุดยอดมากเลยนะคะ ต่อห้องเพิ่มอีกสองห้องนะคะ ฝั่งนี้ก็ หมอต้นน่าจะมาพักห้องนี้สามห้องนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นของรีสอร์ทไหน น่าจะเป็นของลุงเนาะ เพราะมันกั้นมาอย่างนี้นะคะ เนี่ยเนาะ เป็นเกษตรผสมผสานด้วยนะคะ ต้นน่าจะนอนห้องนี้เนาะ มีสามห้องนะคะ ตรงนี้ก็ทำเป็นสามห้อง เดี๋ยวป้าไปขอดูเป็นตัวอย่างนะเผื่อไปทำที่สวนเนาะ ทำเป็นตัวอย่างเผื่อจะไปทำที่สวน สาวดาบ้างนะคะ เอาไว้อ่าเพื่อนฝูงไปพักเนาะใครเดินทางไปก็ไปพักได้เนาะโอ้โหทำเป็นชั้นๆเลยนะคะ นี่นะคะทำเป็นชั้นๆลงไปเป็นสนามหญ้านะคะ อ๋อ อันนี้ทำเป็นแยกห้อง นะคะ อ๋อนี่เขาทำแยกห้องนะคะ แต่ทำติดกับพื้นแล้วก็มีบันไดขึ้นสองขั้นนะคะ อืมแล้วข้างหน้าก็ติดกระจก เนี่ย อันนี้ก็ แต่บรรยากาศนี้สดชื่นมากเลยนะคะ คลิปนี้นะคะถ้าถูกใจก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาวดา Channel ให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ เป็น คลิปนี้เป็นคลิปชม รีสอร์ทนะ นู่นรีสอร์ทลุงป้าก็อยู่ฝั่งนู้นนะคะ อยู่ติดกันนี่เอง แต่เราได้ยินเสียงค่ะ <laughs> นะคะถ้าถูกใจช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาวดา Channel ด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ